ตาแคทแล้ว อืม อ่ะต่อ
มันเข้าใจว่าผู้หญิงเขาชอบ
อะไรนะ
มันเข้าใจว่าพี่ไอซ์แล้วก็เนสอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยขี้เกียจคุย
ก็เหมือนแบบ
เนี่ย
ถ้าคุยกับพี่ไอซ์เนสก็ อะไรอ่ะ
ถ้าคุยกับพี่ไอก็มีเรื่องกับเนสถ้าคุยกับเนสก็มีเรื่องกับพี่ไออ๋อ
ประมาณนั้น
หล่อนะ
มันรอ
<laughs>
มันก็แบบ
จ้า
คุยดีกว่ามุ่งมั่นกับเพลงอะไรอย่างเงี้ย
จ้า แย่จริง เดี๋ยวความรู้สึก
หืม
พี่รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเป็นเรื่องประมาณเนี้ยแต่แบบ ตอนแรกพี่แบบพี่ก็คิดว่า เนทอาจจะ ตอนแรกนะวันตั้งแต่วันเสาร์อะพี่คิดว่าเนทมันโกรธพี่เพราะมันแทบจะไม่คุยกับพี่เลยวันเสาร์วันอาทิตย์อะ
หืม
คิดว่าเนทมันโกรธพี่
อืม
เพราะมันแทบจะไม่คุยกับพี่เลยเว้ย อยากเหมือนคิดว่ามันโกรธเรื่อง นั้นเรื่องอะไรพวกนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วเหมือนแบบไอ้โซ่มันเห็นในเนทโกรธมันก็เหมือนแบบรู้สึกแย่รู้สึกผิดอะไรเงี้ย พี่ก็เลยแบบว่ามันก็คงแบบไม่อยากจะยุ่งกับพี่อ่ะเพราะว่าไม่อยากให้ฝั่งนู้นโกรธอะไรเงี้ย
อืม แต่ไว้ก็บอกให้คุยไปปกติไม่เป็นไร เป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะ
ถ้าแบบทำตัวแบบนี้มันยิ่งเป็นไร
ไม่บอกมันแล้วพี่เป็นอยู่อย่างนี้มันลำบากไม่ใช่ใครลำบาก
มันอึดอัด
เออ
ไม่หรอกแต่ความจริงมันก็ไม่มีใครคิดอะไรนอกจากมันคนเดียว
อีกกี่เดือนเรา อยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก ถูกไหม เรื่องหลายสัปดาห์ เดี๋ยวก็คุยอ่ะมีอยากคุยจะตาย เชื่อเหอะ
มันก็เป็นอย่างนี้ประจำแหละ ไอ้พวกทำตัวมาโกรธเองแล้วก็อยู่ดีๆก็คุยเองโดยที่เขายังไม่ทันได้ง้ออ่ะ ตลอดอ่ะ แต่รอบนี้ดูทำท่าจริงจังนะ2 วันแล้วนะ อันนี้ทำลายสถิติละ แต่ว่าไอ้เนทอะ
ฮะ อะไรนะ
บอก <laughs> จริงๆนี่เรื่องจริง ไอ้นั่นอะคิดไปเอง
ไว้ก็อย่าไปบอกมันวันนี้
ว่า
ไม่คุยแล้วนะ
พี่ว่าวันนี้มันจะต้องเครียดเรื่องที่มันคิดว่ามันจะโดนทำโทษด้วย
โคตรน้อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สงสัยเครียดนั่นแหละทำโทษนั่นแหละ
แล้วยิ่งถ้าโดนทำโทษก็ยิ่งจะ
โชนอีกเงียบอีก โอ้โจทย์วันวีคนี้ยากมากอ่ะ
ของไว้เหรอ
เซ็งว่ะเออ
ยากตรงไหนเลือกเอง
มันมีแสดงละครเซ็งมาก
มันก็ไม่เชิงละครขนาดนั้นป้ามันก็เหมือนแค่แบบเล่นกับแดนเซอร์อย่างนี้แหละ
มันพะวงมันต้องไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าคิดมากห้าม
ครับพี่
ไม่แล้วก็จะแบบ enjoy